ได้แบบนี้เลย ง่ายมาก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มิ้งจะมารีวิวหวีไดร์ของ Simplus นะคะ อันนี้จะเป็นหวีไดร์เป่าผมที่แบบ มีกระแสมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยแค่หลักร้อยเองนะ มิ้งก็เป็นอีกคนนึงนะที่ซื้อตามเขามานะคะ แล้วก็ราคาเต็มๆเขาเนี่ยเดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยนะว่าราคาตัวเนี้ยเขาอยู่ที่ 700 นิดๆนะคะ ไม่แน่ใจว่า 700 เท่าไหร่ แต่ว่ามิ้งซื้อมาช่วงเดือนพฤศจิกาปี 2024 นะคะ ตอนนั้นมิ้งได้โค้ดส่วนลดด้วยนะ เก็บคอยด้วยนะ มิ้งก็เหลือประมาณ 400 กว่าๆนะคะ ซึ่งตอนที่มิ้งซื้อนะ มิ้งไปกดอันนี้มาเพิ่มด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็น option เสริมของเขา เดี๋ยวมิ้งจะแกะให้ดู ผมตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะ ผมตอนนี้คือผมที่ยังไม่ได้ ใช้หวีไดร์นะคะ อันนี้มิ้งเป่าแห้งเฉยๆนะ จะมี หัว เป่านะคะ จัดทรงแบบนี้ 1 อันนี่อย่างนี้นะ อันนี้เป็นหัวหนีบตรงหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้นะคะ ซึ่งทั้ง2อันนี้นะมิ้งซื้อมา ไม่ได้ใช้เลยนะ ก็คือยังไม่เคยได้ลองใช้เลยนะคะ ก็ถ้าใครไม่ได้อยากได้ก็ไม่ต้องกด option ตัวนี้เพิ่มนะ ก่อนที่จะไปเป่าให้ดูเดี๋ยวมิ้งจะมาบอกรายละเอียดคร่าวๆของตัวหวีไดร์เป่าผมตัวนี้นะคะว่า เขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะคร่าวๆเลยนะ ความยาวของสายของเขานะคะอยู่ที่ 1.8 เมตร แล้วก็เนี่ยเขาสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวสายจะพันกัน แล้วสายเขาอะไม่ได้บางนะ สายเขาเป็นสายที่หนาพอสมควรเลยค่ะ และอย่างที่บอกว่าเขาได้รับมาตรฐานมอก.นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะบุ่มบัมบุ่มบัมอะไรเงี้ยไม่มีนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะ เรามาดูกำลังไฟเขาก่อนนะคะ อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะคะ แล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่ 220 โวลต์นะคะ สามารถใช้กับไฟบ้านได้สบายๆนะ เขาจะมีระดับให้เลือกนะคะ แล้วก็มีจอแสดงผลตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดู เนี่ย จะมีจอแสดงผลสีฟ้าตรงนี้ให้เราดูนะคะ ความแรงของเขานะคะ มีด้วยกัน 3 ระดับ ระดับแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่ 300 วัตต์ แล้วก็แรงลมของเขาเนี่ย เป็นแรงลมที่แรงนะคะ แต่ว่าไม่ถึงระดับที่ 3 นะคะ ส่วนระดับที่ 2 เนี่ย เขาจะอยู่ที่ 600 วัตต์ค่ะ จะเป็นความร้อนที่ร้อนขึ้นมานะ อ๋อ มิ้งลืมบอก ระดับแรกเนี่ย ความร้อนเขาจะอยู่ที่อุ่นๆนะคะ ไม่ได้ร้อนมากนะ แต่ว่า ความแรงลมนะคะที่แรงที่สุดอยู่ระดับที่ 3 แล้วก็ความร้อนที่สุดเนี่ยก็อยู่ระดับที่ 3 ก็คือ 1,200 วัตต์นะคะ ซึ่งมิงไม่เคยใช้ถึงระดับที่ 3 นะ เพราะว่ามิงรู้สึกว่าผมของมิงนะคะ เนื้อผมของมิงเนี่ยอยู่ที่ระดับที่ 1 กับระดับที่2เนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับระดับที่3เนี่ยเหมาะสำหรับผมคนที่อยากโศกหรือว่าหยิกมากต้องการเป่าให้ตรงนะคะ ก็ประมาณนี้นะรายละเอียดของเขานะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะมากค่ะ ใช้งานง่ายมาค่ะ ไปเป่าผมให้ดูกันเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมาเป่าผมให้ดูเลยนะ ทำผมให้เก่งนะคะ นี่คือทำแบบปกติที่ใช้เลยนะ มิ้งใช้ระดับที่2นะคะ 600 วัตต์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ทำไปแบบนี้เลย ดูมันง่ายมากอะทุกคน คือ มิ้งไม่สามารถทำผมสวยๆได้แบบ มืออาชีพทั่วไปหรือว่าใครๆที่ทำผมได้นะคะ แต่เนี้ยดูความโค้ง แป๊บเดียวเขาโค้งแล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้โค้งกว่านี้นะคะ ก็ทำอย่างนี้ แล้วก็รอนิดนึง แต่แดมโค้งแล้วนะ คือมันง่ายมากอะ อย่าว่ากันนะ ถ้าเกิดแบบว่า เอ๊ะ มิ้งทำดูแบบ ไม่มีทิศ ไม่มีทาง ไม่มีการแบ่งผมอะไรเงี้ย คือมิ้งทำผมอย่างนี้จริงๆนะ เวลาอยู่บ้าน โค้งแล้ว ดูง่ายมาก แล้วก็ข้างบน ถ้าจะยกโคนนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ นี่ ง่ายไหม ง่ายไหมคะ อันนี้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ดู ง่ายมาก คืออยากให้เขาเป็นตัว C กว่านี้นะ ก็ เนี่ย เอาตัวหวีไดร์เขานะ เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนเข้าไป แล้วก็ ค้างเอาไว้ อ่ะ เดี๋ยวมิ้งเปิดก่อน เป็นไง ได้แบบนี้เลย ง่ายมาก แบบว่าทำผมไม่เป็นแล้วได้ผมแบบนี้เหมือนแบบไปให้เขาแบบไดร์มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบนะ เนี่ยเดี๋ยวมิ้งจะทำข้างนี้ให้เสร็จนะคะ มิ้งก็จะเป่าคล้ายกันเลยนะ คือบอกแล้วว่ามิ้งเป่าแบบไม่มีทิศไม่มีทางนะ มิ้งเป่าแบบง่ายๆ สไตล์คนทำผมไม่เป็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเป่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมิ้งจะยกโคนตรงนี้ให้ดูนะ อ่ะทีนี้นะคะมิ้งอ่ะเป่าผมด้านล่างสองข้างเรียบร้อยแล้วนะอย่างนี้นะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมิ้งจะไปเป่าผมข้างบนให้เขาแบบว่าพองขึ้นมานะคะเป็นวอลลุ่มขึ้นมากว่านี้นะก็ เหมือนเดิมมิ้งจะใช้แค่เบอร์2นะคะ แล้วก็จับผมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้ ข้างหลังมิ้งก็จะทำแบบนี้ โอเค เรียบร้อย เย้ นี่แบบนี้แหละค่ะ อันนี้มิ้งจะไม่หวีนะ นี่ได้แบบนี้เลยง่ายไหม สำหรับมิ้งนะในการได้ใช้มานะคะตั้งแต่เดือน 11 นะพฤศจิกาที่ผ่านมาเดือนนี้เดือนมกราแล้วเนาะต้นมกราก็รู้สึกว่าพอใจอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าเงินที่ซื้อแล้วก็มิน่าละคนก็ถึงซื้อกันเยอะนะคะ คือคนที่ทำผมไม่เป็นแบบมิ้งนะอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆราคาน่ารักมากๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวปุ้มปั้มนะเพราะว่าเขามีมอก.ให้ก็ถือว่า Simplus ทำออกมาได้ดีนะคะก็ถือว่าใช้ได้จริงนะคะมีน่าถึงเป็นกระแสแล้วก็คนแบบใช้กันเยอะนะก็ ดีราคาน่ารักถ้าเกิดใครอยากได้นะคะหรือว่าอยากลองซื้อไปใช้ดูนะก็เดี๋ยวมิ้งจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะแล้วก็ปักที่ ตัวช้อปปิ้งตรง YouTube ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดได้ราคาเท่าไหร่หรือว่าได้ราคาที่ดีกว่ามิ้งเนี่ยก็มาบอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้งว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ทำผมไม่ค่อยเก่งแบบมิ้งนะแล้วก็หาตัวช่วยอยู่นะคะตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเป็นหวีไดร์ที่ดีนะคะที่มิ้งว่า ดีนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวยไหม เลิศ